สวีดัสสวัสดี FC ทั่วโลกและทั่วประเทศครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ต้นสังเตี้ยสังใหม่สังไก่สังนะครับผมทีมงานช้างสังนะครับวันนี้เดินทางไปที่ไหน
ไก่ซัง
ไปทำงานทำการแสดง ที่ไหนกันดีฮะ
ไปทุกที่ไม่บันดีหมดแหละ
ไปทุกที่แต่ไม่ได้ไปทุกงาน
ครับ
วันนี้ไปที่ไหนคุณเตี้ยอ่ะว่ามา
ไปที่สายไหมครับ
ร้านชื่อว่าวันนี้ร้านอะไร
จะจำไม่ค่อยได้
อุ้ย ร้านอะไรต้น ฮะ ร้านอะไรถามจริง
<laughs> ร้าน
หรือจำไม่ได้อะ
โซไซตี้
เออโซไซตี้ ร้านพิทูล
นี่ไง นึกออกเลยเห็นไหมไอ้ต้นไอ้เตี้ยนึกออกเลยไหม
อ่า พี่ทูล
วินเทจโซไซตี้
เออพี่ทูลฮิรัญยทรัพย์
วิทูลแอ
พี่บ๊อบ
นะครับ
ไม่ใช่พี่ทูลฮิรัญยทรัพย์หรือว่าพี่บ๊อบ
อ๋อ
ครับ
บ๊อบสกอร์เปียนนะครับ
ไม่ใช่บ๊อบทูล
อ๋อไม่ใช่เนาะ ก็ ขอบคุณผู้จัดการร้านด้วยนะครับพี่เป็ดนะเจ๊เป็ดเนาะ
เจ๊เป็ด
แล้วก็ขอบคุณพี่โอเบบี้โจ๊ก
ครับ
ที่ส่ง งานดีๆอย่างนี้มาให้กับพวกเรานะครับได้ไปทำการแสดงกันนะครับ
ครับคืนนี้ก็จะไปกระทบไดรารามากมายครับ
โอ้โห
อุ้ยเตรียมมาแล้ว
เขาคือ
ใครมั่งก็ไม่รู้
โอ้ยดาราดังๆรุ่นเก่ารุ่นเพื่อนพี่บ๊อบ
นะครับไม่ว่าจะเป็นสรพงษ์ชาตรีนะ
ยุค 80
สมบัติเมธานี
ใช่
มุงศิวิไล
มือถือขวาเลยพี่ขวาเลย
ล่าสุดนี้ก็อาจารย์ยอดชายเมฆสุวรรณนะครับ แต่ อย่าคิดว่าเราเอาชื่อของหลายๆท่านมาล้อเล่นนะครับก็กราบขออภัยด้วยก็คือเอ่ยชื่อนึกถึง
มาเราเล่น นะครับดารารุ่นเก่า
ดารา รุ่นของ พี่ทูลฮิรัญยทรัพย์นี่แหละเขารุ่นกันนะครับหรืออาจจะเป็นรุ่นพี่ก็มีนะไอ้ต้นถือกล้องให้นะ โอ้ยโอ้ยโอ้โห
เดี๋ยวยัง
ตอนนี้เดี๋ยวผมกำลังจะตี ขวา
ที่ขวา
ตีขวาเพราะว่า ไอ้ตรงนี้รถมันติดเพราะว่าเรามาที่โอ้ไม่ต้องขนาดนั้นหรอกเอาไปตรงนู้นก็เห็นมึงด้วย
เดี๋ยวเสียกระตับตัดออก
ไม่ต้องไปถ่ายเขาหรอกเขาจะหลับ อาจารย์ไก่ใช่ไหม
จานไก่มุกจก
โอ้ย
วันนี้ต้องขออภัยนะครับ
เดี๋ยว
ทำไมครับ
อาจจะเสื้อไม่เหมือนกันต้องขอโทษ
เสีย
<laughs> เฮ้ยคนที่ไหนเหล็กเสียเอ้
โอ้ย ไม่น่าพูดเลย กำลังจะอำเลยไม่น่าพูด
ย เสื้อไม่ใช่
เออใส่ไม่เหมือนใครเขาอะ
นะมานี่เดี๋ยว
อะ
หลายๆคนอาจจะเห็นเสื้อไอ้คุณเตี้ยนะ
ครับว่าไม่เหมือนใครเลย
เขาไม่เหมือนทำไมใส่ไม่เหมือนพวกเรานะเพราะว่าเขาจะออกจากคณะ
เพราะอะไรครับ อ๋อ
เออ
นะครับ
ออกไปไหน
แล้ว
ออกไปอยู่
ออกไปทำทีม
ไปทำทีมใคร
ไม่ใช่
จะจ้างว่างานไม่มีเลย
ไม่มี
คุณเตี้ยเขา
ไม่ออก
บอกเหตุผลเลยทำไมเสื้อ
เออเพราะว่าหัวหน้าเขาไลน์ไป10 โมงโทรศัพท์เขาไม่ดีแล้ว ชาร์จได้6%ก็เลยขึ้นรถไฟฟ้าก็จะเปิดดู
รถไฟฟ้าสีอะไร
สีส้มครับ
มาตอนไหน
ไฟดับครับ
ใช่ป่ะต้น
คนละไฟฟ้า
อันนั้นมันรถอะไร
อันนั้นมันรถการไฟฟ้านครหลวง
ก็คือก็เลยสรุปก็คือข่าวสารว่ามัน
เพราะว่าหัวหน้าเขาบอกว่าก่อนจะแยกย้ายวันที่2หัวหน้าเขาบอกว่าให้ใส่สีม่วงนะ ผมก็จำคำนั้นมา
สรุปว่าเราไม่ผิดแหละใช่ไหม แต่ไม่ผิดว่างั้นน่ะ
ผิด เขาไลน์มาทีหลังแล้วก็ผิด
ผิดก็ออกไปเลยงั้นน่ะ
แล้วใครจะมาอยู่แทน
ขวาสุดเลยขวาสุดเลย
นี่
โอ้ยใครจะมาอยู่แทนก็เล่นมุกนี้ซะแล้ว
ไม่ใช่มีคนอื่นเขาจะเสียบแทนเยอะแยะ
ไม่มีหรอก มันมีก็ต้องตัดขา
ตัดขาเท่ากัน
ไม่ตัดขาให้สั้นเนี่ย
เดี๋ยวก็
ขายาวไม่ได้
มีหลายคนสะดุ้งเลยถ้าได้ดูคลิปนี้
สะดุ้งหยงเลยใช่ไหม
สะดุ้งโยงเลย
ที่นี่คืออะไรเนี่ยสถานีรถไฟอะไรต้น
บางว่า
ใครว่า
นี่ไง
บางเหรอไอ้บางเหรอ
เนี่ย คนเนี้ยเขาว่า
บางว่าบางจากเขาเรียกว่า
บางจาก
ท่านใดจะให้ ไอ้เตี้ยนะครับ ไปตบใครก็ แจ้งได้เลยครับตบเดี๋ยวจะให้เตี้ยไปตบไอ้สันนะครับ
สันไหน
ไอ้สันพี่ไอ้ช้างเนี่ย
อ๋อเขากล้าเหรอ
อย่านะ
จะกล้าดิเพราะว่า
เดี๋ยวดราม่า
เดี๋ยว ไอ้เตี้ยมันกล้าอยู่แล้วไปอามมันเยอะไอ้สันเนี่ย ไอ้สันพี่ไอ้ช้างเนี่ย สันซังเนี่ย
สังนะ
มึงว่าสันไหนเนี่ย
ก็สันที่แบบที่พี่คิดอ่ะ
อ๋อสันไอ้สันสันซังเรานี่แหละ
ที่ไปชอบ
สันขวานนี่แหละ
ที่ไปชอบรบกวนคนนู้นคนนี้เขาอะนะ
เดี๋ยวให้เตี้ยไปตบนะครับ ตอนนี้เรากำลังเดินทางมุ่งหน้าที่จะไปสะพานเก่า
สะพานใหม่
มึงรู้ได้ไงมันสร้างมันต้องไม่รู้กี่โอ้โห
เขาเรียกสะพาน
สะพานใหม่นั้นกี่ปีแล้ว
ดอนเมียง
ฮะ หรือว่ามีตั้งแต่ดั้งเดิม
น่าจะมีตั้งแต่ดั้งเดิมแล้ว
แล้วมันสะพานใหม่ได้ไง
ไม่รู้เขาเป็นคำพังเพยพังผืด
ไม่ใช่คำบังเพยชื่อสถานที่เขา
มันเขียน
ตอนที่เขาตั้งใหม่ๆไง
สร้างใหม่ๆ
เขาเรียกสะพานใหม่
ก็นี่
แต่ถ้าเกิดนานแล้วเขาเรียกว่า
สะพานเก่า
ตรงไปนะอย่าแหวกขวานะตรงไป
แหวะดิเพราะว่าเขาให้เบี่ยงอ่ะ
เขาแหวก
โถเอ้ย
เพราะว่ามันนี่
จะมารู้กว่าคนขับได้ไงอ่ะ
เฮ้ย
ถ้าถามทางเนี่ยค่อยบอก ไอ้อย่างเงี้ยถ้าไม่ถามไม่ต้องบอก
ไอ้หนูไอ้หนู
ทางจะไปไหน
ไอ้หนูไอ้หนู
นี่นะครับถนน
ทางมันไม่ไปไหนหรอกว่าพวกมึงจะไปไหนแหม
ไอ้หนูไอ้หนูวันนี้ลิเกอะไรอะ
ทำไมเสียงเป็นแบบนั้นอ่ะ
อ้าวเล่นเสียงคนแก่ไง
ลูก อ๋อ
มันต้องดัดถ้าไม่ดัดมันก็ไม่ใช่เรื่องที่เรา
ก็วันนั้นลิเกเขาโหมโรงเขาก็ยังดัดเสียงเลยไอ้หนูไอ้หนูวันนี้ใครแสดงลูก
เล่าเรื่องนะ ลิเกเขาก็ดัดเสียงเพราะว่าเขาต้อง
อ๋อ
<coughs> โหมโรงแต่ไอเตี้ยเนี่ยงั้นมันก็ไม่
อ๋อพี่นพรัตน์เหมือนเดิมไหมครับ
ได้ดัดนะ
ไม่ได้ดัดเสียง
ดัดนิสัย <laughs> เสื้อก็ลืม ไม่ได้ลืมหรอกเขาไม่ได้อ่านแล้วก็
อืม ไม่อ่านผมจะต้อง
แล้ว ท่านใดจะสนับสนุนโทรศัพท์คุณเตี้ยนะก็ติดต่อผมมาได้นะ
เออ ใช่ใช่ใช่
ทางช่อง YouTube นี่แหละ
แบตเขาเสื่อม
นอกจากแบตเสื่อมแล้วสมองมันก็เสื่อมเหมือนกันแหละเดี๋ยวนี้
เสื่อม
ไอ้รถ
อายุมากแล้วมันก็เสื่อมไปหมดแล้ว
เออ
เออ
แต่วันนั้น
ขนาดน้องชายยังเสื่อมเลย
เฮ้ย
วันนั้นดู
หัวเลยหัว
วันนั้นดูเอื่อยๆนะ เสียงเอื่อยๆว่าเหนื่อยป่ะหรือว่าไงเตี้ย
ดูเขาเหมือนพักผ่อนน้อยวันนั้น
วันนั้นน่ะ
น่าจะพักผ่อน
หรือว่าแบบยืนจะไม่ไหวเฉย
เสียงใส
ยืนยังไม่ไหว
อ๋อ
วันนี้ยืนไหว
ทำไมพักผ่อนได้เยอะแฮะวันนี้
อุ้ย
ไม่ค่อยได้พักผ่อน
พักผ่อนได้เงินเยอะ
อะไรยังไปไม่ถึงไหนเลยรถติดแล้ว
มันติดทุกที่อะพี่ตอนนี้
ไม่ใช่มันวันศุกร์ด้วยและอย่างที่สำคัญเลยก็คือ
แม่งผมงงเลยวันนี้รถติดไฟแดงติดแบบโอ้โห มากกรรมติดถ้าอย่างเงี้ยไปเข้าเมืองไม่ได้นะเนี่ย
ทำไมครับผม
ติด
รถติดรถติดทุกคน เหนื่อยอกเหนื่อยใจกับรถติดนะ
มาไม่ได้มาต้ม
แล้ว ตกลงไป
สะพานเก่า
พระราม 7ป่ะหรือไป
กลับมา
จริงๆมันก็เข้าได้หมดแหละ
เอาได้พี่
ไปทางนู้นก็ได้ทางนนทบุรีอ่ะ
ใช่ใช่นนท์
นนทบุรีก็เข้าได้
แต่ไปพระราม 7รถติดนะ เลยไปนนทบุรีดีกว่า
ก็ได้พี่แล้วแต่
ไอ้พวกไอ้สะพานพระราม 4อะไรพวกนั้นอ่ะ
อืมได้ได้พี่
อ๋อสะพานพระราม 4มันไปไอ้นี่แจ้งวัฒนะ
แจ้งติดหนัก
ก็รถเยอะอีกไอ้เมืองทองไง
ใช่
เพราะฉะนั้นเราต้อง
อ๋อ
เลยไป
พระรามอย่างเดียว
เขาเรียกอะไรนะไอ้ที่ว่าร้านอาหารอะไรวะสมัยก่อนเคยไปเล่นอาจารย์ใหม่
สงประภาสงประภา
แถวนั้นน่ะแถวที่พี่ยอดอะ
อ่าสวนพระศรีสวนพระศรีสวนพระศรี
อ๋อพระรามห้าไงนั้นอ่ะ
สวนพระศรีสวนพระศรีไปออกดอนเมียง
ไม่ใช่พระราม 5
อืมนั่นแหละ
ไอ้ที่ว่าพี่ยอดอะยอดไอ้
ศรีสมาน
ยอดอุบลน่ะศรีสมาน
ศรี นี่ดิหา
สมานกลัว
อันนั้นนึกไม่ออก
เว้ย โอ้โห
กลัวสีสมาน
ศรีสมานนี่ไปเล่นนั่นโอ้โหไม่รู้จะเล่นกันยังไง
ศรีสมาน
แต่ก่อนตลกไปเล่นกันบ่อยศรีสมาน
พอนึกออกแล้วก็โหเอาใหญ่เลยนะต้นพอนึกไม่ออกแล้วก็หัวเราะ ศรีสมานมาก่อนไปเล่นกันบ่อย
เนี่ยเห็นไหมเขาเขียนไว้ข้างหน้า
ครัวศรีสมานใช่
ๆเขียนว่าไงครับ
ศรีสมาน
สุราเป็นเหตุให้พิการได้
เป็นอะไร อ้าว
เออเออ
แล้วมึงอ่ะ
เราพิษสุรานี่
อ๋อพี่สุรา
อืม
อ๋อนี่เป็นเพราะ
พี่สุราเลือกกล่อง
เรือลัง
พิสุรา เป็นเพราะพิสุราใช่ไหมถึงได้เป็นแบบนี้
<laughs> โอ้ ขากลับก็ยังรถติดเนาะ ตอนนี้เราเดินทางกลับแล้วนะครับคลิปนี้ก็น่าจะเป็นคลิปอยู่บนรถนะทุกคนเพราะว่า หลังจากที่เดินทางไปที่ร้านอาหารของ พี่ทูนเนาะทูนฮิรัญยทรัพย์นะครับหรือว่าพี่บ๊อบ นะครับร้านอาหารอะไรนะต้น
Vintage Society
Vintage Society อยู่ที่ตลาดวินเทจเนาะสะพานใหม่เนาะ
ใช่
พอดีว่า ไปอยู่ที่ร้านนะทุกคนมันถ่ายไม่ได้มันมีเสียงเพลงไงมันเป็นร้านอาหาร เราก็เลยไม่ได้มีโอกาสถ่ายตอนนี้เราก็อยู่กันเนี่ยเห็นไหม มืดๆเนี่ย ขนาด มันยังมีแสงไฟบ้างอะไรบ้างนะทุกคนดูที่อาจารย์ใหม่อาจารย์ไก่นั่งข้างหลัง
รถก็ดันมาติด
อันนี้เขาทำถนนนะ อันนี้อยู่ถนนอะไรอาจารย์ต้น เขาเรียกถนนวงสว่างป่ะ
วงสว่าง วงสว่าง
แล้วทำไมมันมืดอ่ะ
ไฟมันปิดอะดิมันไม่สว่างอะดิ
ทำไมไม่ตั้งวงมืด
อืม
ตอนแรกอาจารย์ใหม่คิดว่าอะไรนะ รถบัสเหตุว่าหรือตำรวจตั้งด่านแต่ไม่ใช่นะครับ เขาทำถนนนะ ประเทศไทยนี้มันก่อสร้างตลอดนะ
ก่อร่างสร้างตัว
เขาก็ซ่อมบ้างทำบ้างนะ
โอ้ยสร้างมันไม่ดูเวลาเลย
ที่เขาทำกลางคืนเพราะอะไรวะเขาคิดว่า คนขับรถมันกลางคืนมันน้อยไงถ้าทำกลางวันก็รถมันเยอะ
อืม
ต้นถ่ายรูปอะไรอ่ะ ในต้นไม่ได้ไม่เป็นไรเห็นอยู่
อืม
เป็นไงบ้างคุณต้น
ครับ
วันนี้สนุกสนาน
สนุกสนานกันกับพวกเราครับ
อาหารการกินเป็นไงบ้างที่ร้าน
โอ้เลี้ยงดูปูเสือดีมากเลยครับ
ก็ขอบคุณเจ๊เป็ดนะลูกเป็ดนะครับเจ๊ลูกเป็ด
ขอบคุณ ครับผม ครับผม
ผู้จัดการใหญ่แล้วก็พี่บ๊อบเนาะ
จัดเตรียมอาหารไว้พวกเรา
พี่ทูนอะไรทูนโฮลันจะเอ๊ะ
เอา ทูนีรัญทรัพย์
ทูนโฮลันจะซับ
พี่บ๊อบ
เราก็มาสองครั้งแล้วขอบคุณพี่โอด้วยนะ พี่โอเบบี้โจ๊กอ่ะที่ส่งงานให้กับทีมงานช้างซัง
พี่โจ๊กใช่ครับ ครับผมเชิญยิ้ม
เชิญยิ้มนะครับ
ขอบคุณที่ไว้วางใจ
ทีมงานนะเพราะว่าพวกเราก็ทำมาหากินกันประมาณเนี้ยครับผม
ทีมงานพวกเราครับ
ก็เอาพอมองเห็นนะทุกคนมืดๆเพราะว่าผมอาจจะ ปิดคลิปแถวๆนี้แหละ <laughs> ดูก่อน ถ่าย พอได้อาศัยคลิปนะทุกคนพอได้ทุกคนเห็นนะ ว่ารถมันติด ถ้ารถไม่ติดเป็นยังไงอาจารย์ใหม่
รถไม่ติด ก็ไปไม่ได้
นานว่าแล้วจะต้องโดนดอกนี้นะครับ เพราะว่ามันเป็นเบสิกใช่ป่ะอาจารย์ใหม่ เป็นเบสิกของมุกตลกนะ วันนี้ก็เสียดายเนาะไม่ได้ถ่ายหรอกในบรรยากาศที่ร้านมันถ่ายยาก มันมีเพลงตลอดเนี่ยคนเขาร้องเพลงเนี่ย มันเป็นแนวอะไรต้นสวนอาหารหรือแบบประมาณสวนอาหารนะ
เมื่อกี้เหรอ
นะ
ออกแนวสวนอาหาร
ออกแนวสวนอาหาร
บรรยากาศสบายๆมีหลายโซน
ใช่ มีโซนอะไรมั่ง
โซนแบบนั่งเล่นโซนแบบแคมปิ้งแล้วก็แบบโซนแบบห้องแอร์ก็มีครับ ครบอะ ครบวงจร
ครบวงจร
อาจจะดูร้านไม่
แบบ
ข้างในข้างนอกจะดูแบบไม่เท่าไหร่แต่ก็ลองไปสัมผัสดูว่า
อาจจะไม่
โอเคเลยนะครับพูดถึง
ท่านใดสนใจไปนั่งดื่มนั่งทานนะ
อ่ะ ใช่ครับ
แนะนำเลยนะครับผม
ร้าน Vintage Society ครับ
โซไซตี้ อันนี้มันเป็น เขาเรียกอะไรคอขวดเหรอ่ะต้น
มันบีบคอขวดเลยพี่
ใช่ คอขวดด้วยไม่ใช่คอควาย
ใช่
แล้วก็ไม่ใช่คอคน เดี๋ยวนี้คอคนเขาไม่ใช้แล้วมั้งเนาะ เนาะ
คอ
เขาเลิกใช้ไปแล้วนะเขายกออกเพราะว่ามัน
ชื่ออะ สมัย
ไม่ไอตัวหนังสืออะมัน
มี
ไม่มีคำว่า
สมัยก่อนนะเคยมีร้านอยู่ร้านหนึ่งแถวบ้านพี่
ไอ้อย่างนั้นน่ะได้หมายความว่าตั้งขึ้นมาเองอะแต่กับการที่ใช้เป็นทางการอะ
ไม่ค่อยมี
ในรูปแบบการใช้หนังสือมันมีไม่มีแล้วใช่ป่ะมันไม่ได้มันไม่มีคำที่มาใช้ได้ไง
มันไม่มีอะไรคล้องอ่ะ
คอมนุษย์
คอคนหลังปั๊ม ผมว่าเคยได้ยินร้านเนี่ยมันมีคอคนหลังปั๊มอยู่หลังอยู่แถวบ้านพี่อ้อมใหญ่แหละ
เหรอ
แถวนั้นน่ะสมัยก่อนเคยไปเที่ยวอยู่ตรงนั้น เป็นหลังปั๊มจริง เป็นปั๊มน่าจะจำไม่ผิดปั๊มบางจ่ายหรือปั๊มอะไรเนี่ยจำไม่ได้ละ ปิดไปแล้ว
โอเคขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามพวกเรานะครับผม โชคดีมีเงินใช้คลิปหน้าพบกันเก่า
พบกันใหม่จ้ะ
พบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ